ครับว่านขันหมากเศรษฐีนะครับ อยู่ในวงของอาเรซี่นะครับ เป็นอะโกนิมา เทนิวอีเปส อี เอ็น จี นะครับ ชื่อทางวิทยาวิทยาศาสตร์นะครับ ลำต้นโตเต็มที่สูงประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ ขึ้นอยู่กับความอุดมสมบูรณ์ของ ดินที่ปลูกแล้วก็กระถางที่ปลูกนะครับ แล้วก็ทรงพุ่มก็จะเป็นเป็นยอดเดี่ยวนะครับประมาณกว้างประมาณ สี่สิบ เซนติเมตรนะครับ ถ้าโตเต็มที่นะครับ ถ้าเล็กก็ลดหลั่นกันไปนะครับ ตามขนาดของเขานะครับ ติดผลก็ช่วงเดือน ตุลาคมครับ ช่วงหน้าหนาวนะครับ จนถึงมกราคมนะครับ ผลเขาจะอยู่นานนะครับ ผลเขาจะออกตามคอของ ถัดๆจากยอดลงมาหน่อยนึงนะครับ ก็จะออกจากลำต้นนะครับ ผลของเขานั้นจะมีรสขื่นคันนะครับ ยางทำให้คัน ถ้ากินหรือว่าเคี้ยวอาจจะถึงขั้นลิ้นชาหรือเกิดอาการบวมพองได้นะครับ ก็ ส่วนมากถ้าเขากินเป็นยาสมุนไพรเขาก็ใช้การกลืนนะครับ อย่าลืมว่าสมุนไพรหรือว่ายาทุกตัวถ้ามีคุณก็ต้องมีโทษนะครับ การที่จะเป็นยานั้น เราต้องรู้จักวิธีใช้แล้วก็อัตราส่วนที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็เทคนิคในการกินนะครับ สรรพคุณด้านความเชื่อนะครับ ว่านขันหมากเป็นว่านมหานิยมเรียกทรัพย์นะครับ เป็นมหานิยมตัวหนึ่งเนื่องจากใบของเขาเรียวยาวแล้วก็โค้งเหมือนกับมือกวักทรัพย์เข้าหาลำตัวนะครับ ส่วนคำว่าขันหมากเศรษฐีนั้นเป็นคำเปรียบเปรยถึงเปรียบเปรยถึงโชคลาภที่เข้ามา สู่ผู้ปลูกโดยไม่รู้ตัวนะครับ เปรียบเสมือน หนูตกถังข้าวสารอะไรประมาณนี้ครับ เป็นโชคลาภเป็นลาภลอยอะไรพวกนี้ครับ แต่จริงๆแล้วเขาก็จะมีชื่อแต่ละท้องถิ่นแตกต่างกันไปนะครับ อย่างภาคเหนือก็รู้สึกว่าจะเป็นโหราหรือว่า ภาคใต้ก็พรมตินหรืออะไรนี่แหละครับผม ไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับ เอาแค่ บอกเล่าสู่กันฟังนะครับ ส่วนความเป็นสรรพคุณทางสมุนไพรนั้นก็ เยอะแยะมากมายนะครับ ต่างก็ ต่างก็โฆษณากันไปในตามวัตถุประสงค์ของผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ที่ออกมาจำหน่ายนะครับ ส่วนหนึ่งที่ตรงกันก็คือว่า มันจะเป็นยาอายุวัฒนะนะครับของคนสมัยก่อนนะครับ แต่ว่ามันก็มีหลักเกณฑ์และวิธีในการใช้นะครับ เราต้องไปศึกษาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อมาก็ได้มีการมาผลิต มาแปรรูปทำเป็น สมุนไพรต่างๆ ก็โฆษณากันไปสารพัดนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับที่ตรงกันก็มี เรื่อง เมล็ดของเขานะครับ เมล็ดสุกของเขาส่วนมากก็เอาไปดองน้ำผึ้งแล้วก็ กลืนกินเพื่อบำรุงร่างกายแล้วก็ ชะลอความแก่นะครับ เป็นยาอายุวัฒนะ แต่พักหลังนี้ก็จะมีอะไรเพิ่มเข้ามาก็คือจุดขายก็คือ อนอกจากชะลอความแก่แล้วก็เพิ่มพลังทางเพศนะครับ นี่เป็นจุดขายของหลายๆตัวนะครับ ถ้าบอกว่าชะลอความแก่เฉยๆก็อาจจะขายยากหน่อย แต่พอบอกว่า เพิ่มพลังทางเพศนี่ก็ จะกลายเป็นจุดขายที่ ถือว่าได้รับความสนใจนะครับ ครับนี่ก็คือสรรพคุณคร่าวๆของว่านขันหมากเศรษฐีนะครับเรามาดูรูปทรงแล้วก็ลักษณะของใบนะครับ แล้วก็วิธีปลูก นะครับมันจะรวมเรื่องเทคนิคต่างๆให้ฟังนะครับ ครับก็เป็นไม้มงคลที่แนะนำนะครับแล้วก็เป็นไม้เศรษฐกิจของหลายๆจังหวัดนะครับ ที่กำลังเพาะปลูกแล้วก็แปรรูปส่งขายใน นามของเศรษฐกิจชุมชนนะครับหรือว่าสินค้าโอท็อปนะครับกำลังเป็นที่นิยมกันนะครับ สำหรับเกี่ยวกับพวกลักษณะของเขาจะเป็นใบยาวๆอย่างนี้นะครับ และด้านหลังใบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ในเพจ หรือว่าในเฟซที่เราเห็นเขาโพสต์กันบางทีก็จะเข้าใจผิด เห็นเป็นโพบัลลังก์ครับเป็น ขันหมากเศรษฐีนะครับ แต่จริงๆแล้วมันต่างกันนะครับ ใบของมันจะต่างกันโพบัลลังก์มันจะเป็น กระดูกของเขาจะเป็นสีม่วงนะครับ แต่ขันหมากเศรษฐีเขาจะไม่เป็นสีม่วงนะครับ แต่ลายเขาคล้ายๆกันแล้วก็ใบของขันหมากเศรษฐีจะยาวกว่าโพบัลลังก์นะครับ เดี๋ยวใครไม่ไม่ไม่รู้จักโพบัลลังก์เดี๋ยวผมจะไปเอามาให้ดูนะครับแป๊บนึงนะครับ นี่ครับได้มาแล้วครับมันอยู่แดดนะครับมันเลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ถ้าอยู่ในร่มมันก็จะออกเขียวๆเหมือนกันกับ ว่านขันหมากเศรษฐีนี่แหละครับ อันนี้คือโพบัลลังก์ครับ ตัวกระดูกของเขานะครับ สังเกตดูให้ชัดนะครับ กระดูกของ ขันหมากเศรษฐีมันจะเขียวนะครับแต่ถ้าเป็นกระดูกของโพบัลลังก์มันจะเป็นสีแดงๆออกม่วงนะครับ แต่ด้านหลังใบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสกปรกหน่อย นี่ครับด้านหลังใบของเขา ลายกระดูกจะชัดเจนเลยนะครับ ซึ่งของ ขันหมากเศรษฐีจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับนี่ก็คือ ตัวขันหมากเศรษฐีนะครับนี่คือหน่อของเขานะครับต้นนี้อายุเยอะแล้วนะครับ อันนี้ผมขุดมาจากป่านะครับ อันนี้คือทีเด็ดของเขานะครับนี่คือหมากของเขา ขันหมากเศรษฐีมันยังไม่แก่นะครับยังไม่สุก ถ้าสุกแล้วมันจะเป็นสีแดงนะครับ สวยนะ ครับเวลามันสุก ต้นนี้ก็สูงประมาณเกือบเมตรได้นะครับ เพราะว่าขันหมากเศรษฐีถ้าเราดูแลดี ต้นมันก็โตก็สวยเร็วนะครับอย่างตัวนี้ตอนที่ผมเอาต้นมันมานะครับ เอาเอาต้นแม่มันมาต้นนี้ยังไม่มีนะครับนี่มันแตกหน่อขึ้นมาแล้วนะครับ แตกหน่อจากรากของมันนะครับ นี่ครับ ตอนแรกผมว่าผมจะ เดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกระถางให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู อันนี้เป็นต้นที่ถูกตัดตอนะครับ มันก็จะงอกขึ้นมาใหม่ตรงนี้นะครับ งอกขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมครับกำลังแตกตา มันจะงอกบริเวณรอบๆนี้ครับตามหลักจริงๆถ้าเราบำรุงดีๆนะครับ ถ้าตัดถูกข้อมันจริงๆนะครับ มันจะงอกรอบๆต้นนี้นะครับสี่ห้าตาเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับตัวนี้ก็ ตัดตัดตัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าตัวรากของมันก็จะแตกตาขึ้นมาอีกนะครับ เนี่ย นี่คือการตัดนะครับ ตัวนี้ก็เกิดจากตอตัดนะครับ นี่ก็ ถ้าตามหลักจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องตัดก็ได้นะครับถ้าเรามีต้นใหญ่ที่มีที่มีอายุเยอะนะครับ แล้วก็ปล่อยมันโตขึ้นไปเลยแล้วก็เก็บลูกมันเอานะครับมันจะมีงอกขึ้นตรงที่โคนของมันนะครับ แต่ถ้ากรณีที่เรามีน้อยแล้วก็ใจร้อนอยากจะได้เร็วนะครับ ผมก็มีวิธีนะครับครับเดี๋ยวผมจะพาชำแหละต้นใหญ่ คือถ้าถ้าเราตัดต้นมันไปแล้ว กว่ามันที่ที่มันจะโตและแข็งแรงพอที่จะออกลูกก็ต้องใช้เวลาเป็นปีสองปีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เราจะไม่ตัดนะครับตัวนี้ ถ้าเราตัดจริงๆนะครับผม ให้ดูนะครับนี่คือตาของเขาครับตาของเขาตาของเขาตาของเขา ถ้าเราตัดจริงๆเราควรจะตัดสูงประมาณนี้นะครับเพราะว่า เขาจะมีตาตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ถ้าเราตัดไปแล้วโอกาสที่ตาเขาจะงอกเป็นต้นใหม่ขึ้นมาสูงนะครับเนี่ย เราก็อาจจะได้หลายหลายงอกหลายตานะหลายกิ่ง แต่ถ้าเราไม่อยากให้สูงเราก็ตัดตรงนี้เลยนะครับตรงที่ เอ่อ ตรงนี้เลยมันก็จะเตี้ยนะครับขันหมากเศรษฐีก็จะไม่สูงแต่ถ้าเราปล่อยเขาเต็มที่จริงๆเขาก็อาจจะสูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ขึ้นอยู่กับปุ๋ยแล้วก็สถานที่ในการ เพาะเลี้ยงเขาด้วยแดด เขาเป็นไม้ไม้ร่มลำไรนะครับเขาไม่ไม่ชอบแดดนะครับเพราะถ้าขึ้นตามป่าเขาก็อยู่ตามใต้ร่มไม้ตาม อันนี้ผมได้มาจากร่มกอใต้กอไผ่กับต้นยางนะครับ เป็นอยู่ในร่มได้รับแสงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงบ่ายๆนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ ผมจะมาแยกลูกมันก่อนนะครับส่วนอ่า ส่วนต้นใหญ่มันก็จะเดี๋ยวจะลงกระถางนะครับ นี่ครับเราก็ได้มาแล้วครับกับราก เห็นไหมครับ เราไม่ต้องไปแซะออกมาหมดนะครับเผลอๆเขาอาจจะมี เขาอาจจะงอก งอกขึ้นมาบริเวณนี้อีกนะครับ แค่นี้ก็ติดแล้วนะครับ เนี่ยได้มาแล้วถ้าอย่างนี้ดีครับ นะครับเดี๋ยวมีรากติดมาด้วย อันนี้ก็ไม่ตายครับ แต่การฟื้นตัวมันจะช้าหน่อยแค่นั้นเองครับ ตัวนี้ก็มันเป็นดินเก่านะครับ ออกหน่อยนึง เราจะฝังลึกนะครับถ้าฝังลึกเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับถ้าเราฝังลึกมากงอกมันจะ อยู่ต่ำเกินไปนะครับ ลึกพวกนี้ถ้ายิ่งโคนมันยิ่งแก่นะครับมันก็จะแตกงอกขึ้นมาเยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น การได้โคนแก่ก็จะดีถ้าเราจะเลี้ยงเอาลูกมันเราก็หาตัวที่ ต้นแก่ๆสูงๆใหญ่ๆแล้วก็ มีโคนใหญ่ๆนะครับ ถ้าโคนใหญ่ๆก็จะเป็นการบ่งบอกว่าโอกาสที่เขาจะมีลูก งอกขึ้นมาเยอะนะครับ
ชุมชนและหมู่บ้านของไทยเรายี่สิบแปดพฤศจิกาเลือกนายกอบตโนนหอมโปรดเลือกเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามนายธงชัยจันราศีเบอร์สามคนเหตุงานเข้าใจปัญหา
พอดีเขาหาเสียงเลือกอบตนะครับ เสียงดังหน่อย นี่นี่คือรากเขา อันนี้คือกระถางนะครับ ผมจะย้ายมาใส่กระถางนี้นะครับ เพื่อเป็นตั้ง
ใกล้ชิด
ตั้งแม่แล้วก็เป็นตัวอย่างให้ลูกค้าดูในสวนนะครับ
เบอร์สาม
ว่าต้นใหญ่มันเป็นยังไงนะครับ
เบอร์สามที่ผู้ไทยโนนหอมสาม
ที่ขายหมดนะครับ ในสวนผมได้มาผมก็จะเก็บไว้เป็นตัวอย่างให้ลูกค้าดู พูดง่ายๆว่าตัวเองเป็นคนชอบสะสมนะครับ ก็เลย จะถ้าได้มาสามต้นก็จะขายสองต้น เก็บไว้หนึ่งนะครับ เพราะว่าขยายพันธุ์ด้วยสะสมด้วยเอาไว้ดูด้วย แล้วก็เอาไว้ศึกษาด้วยนะครับ นี่ก็คือ อ่าเป็นเศษดินที่ผมร่อนออกจากดินปลูกนะครับ ซึ่งจะเป็นเศษซากพืช แล้วก็ ผงถ่านที่มาผสม แล้วก็เป็น กาบมะพร้าวใหญ่ๆ แล้วก็มีขี้ปุ๋ยคอก วัว คือพวกนี้ถ้าเราผสมเป็นดินปลูกเข้าไปบางพืชบางอย่างมันอาจจะ เสียหายได้นะครับ เพราะว่ามันต้องการความละเอียดของโมเลกุลของดินพอสมควรนะครับ แต่ว่า แล้วก็มาใช้รองกระถางมันนะครับ มันร่อนออกมาแล้วก็รองกระถางมัน มันก็จะประหยัดดินได้เยอะนะครับ เพราะว่าพวกนี้ก็มีคุณค่าทางอาหารอยู่แล้วนะครับ ในนี้ก็มีถ่าน มีเศษไม้ มีซากพืชที่ยังย่อยสลายไม่หมด แล้วก็ มี มูลวัวที่เป็นก้อนใหญ่นะครับ ปุ๋ยคอกก็เป็นก้อนใหญ่ แค่นี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็เอาดินเก่ามันลงหน่อยนึงนะครับ นี่คือดินเก่าของเขานะครับ แล้วก็ผมก็จะลองด้วยดินใหม่นะครับ เดี๋ยวไปเอาดินใหม่กันนะครับ อันนี้คือดินใหม่ที่ยังไม่ผ่านการร่อนนะครับ สังเกตว่ามันยังมีเศษ พวกพืชที่ยังไม่เปื่อยเน่า แล้วก็ มีที่เป็นก้อนๆ อันนี้เป็นงานหยาบนะครับ เพราะว่ามัน พวกนี้เป็นงานหยาบ ก็ไม่จำเป็นต้องไปร่อนมันนะครับ ดินก็มีสองส่วนนะครับ ส่วนถ้าใช้กับงานละเอียดเราก็ร่อน ร่อนเพื่อให้มัน เหลือแต่ปุยผงมันนะครับ อันนี้เป็นงาน งานหยาบนะครับ เราอย่าเอาไว้ลึกนะครับ ถ้าเอาไว้ลึกแล้วก็อย่างที่บอกนะครับ งอกเขาจะไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็วางไว้ประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็กลบดินเท่ากับรากเดิมมันของมันนะครับ ไม่ต้องกลบสูงมากนะครับ ดินในนี้ก็เป็นดินผสมนะครับ ก็ประกอบด้วยเศษซากวัสดุ ที่เราหมักไว้นะครับ ก็คือพวกซากพืชต่างๆนะครับ แล้วก็แกลบ แกลบดิบนะครับ เอามาหมักเพื่อให้มันย่อยสลายพร้อมที่จะใช้งานนะครับ อย่าใช้แกลบสดนะครับ ถ้าแกลบเพิ่งสีมาใหม่ๆเนี่ย มันจะร้อนนะครับ ต้องเอามาผ่านการหมักเพื่อ ให้มันเข้าสู่กระบวนการย่อยสลายก่อนนะครับ แล้วก็มีปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกก็ผ่านการหมักแล้วเช่นกันนะครับ หมักก็ไม่ได้หมักอะไรมากมายนะครับ เรามาผึ่ง แล้วก็รดน้ำมันบ่อยๆ เพื่อให้การทำงานของ กระบวนการย่อยสลายถ้าเราเข้าใจนะครับ ก็คือ ก่อนที่มันจะย่อยสลายมันจะทำให้พืชหรือวัตถุที่มันจะย่อยสลายนั้นร้อนมากๆก่อนนะครับ เพื่อให้มันเน่าเปื่อยนะครับ แล้วก็ จึงจะเข้าอยู่เข้าสู่กระบวนการย่อยสลายอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะ ลัดวงจรของมันด้วยกัน ทำให้มัน เอ่อเข้าสู่กระบวนการเร็วขึ้นนะครับ แล้วมันจะไม่ไม่คายก๊าซออกมา แล้วก็มันจะไม่เป็นอันตรายกับพืชของเรานะครับ คือการเอามา รดน้ำทิ้งไว้ หรือว่าสู่กระบวนการหมักด้วยวิธีต่างๆนะครับ เขาเพียงเราเข้าใจนะครับ ไอ้ที่บอกว่ามือร้อนมือเย็นอะไรนะมันมันไม่เกี่ยวนะครับ มันเกี่ยวกับความเข้าใจในการปลูกนะครับเนี่ยมันก็ได้แล้วครับ ก็ให้มัน เดี๋ยวไปปรับที่ปลูกใหม่ที่ปลูกใหม่ มันตรงๆสังเกตนะครับนี่ครับนี่คือตาหน่อมันนะครับเนี่ยมันก็จะขึ้นตามนี้แล้วค่อยเก็บเอาตาหน่อมาอีกทีนึงนะครับ ถ้าเราจะ กินครั้งกินแบบ ครั้งเดียวก็ไม่เชิงครั้งเดียวหรอกครับ ถ้าเราตัดตอแล้ว ตอมันก็ยังอยู่แล้วมันก็จะงอกขึ้นมาใหม่ แล้วเราอยากได้เยอะเราก็ตัดตรงนี้นะครับหนึ่งสองข้ามตามันนะครับ อย่าตัดตามันนะครับสามสี่เนี่ยคือตาของมันห้า หก แล้วก็จะตัดไปเรื่อยเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าตัดเป็นข้อๆครับเหมือนอะโกนิมาเพราะว่าเจ้าตัวนี้ก็เป็นอะโกนิมาตัวหนึ่งนะครับภาษาฝรั่งเรียกว่า อะโกนิมา เท เทอะไรนะผมจำไม่ได้เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นภาษาอังกฤษให้นะครับ มันมันขึ้นต้นด้วยชื่อของมันขึ้นต้นด้วยอะโกนิมา เทนิวอีเปสอะไรสักอย่างนึงนะครับ ผมก็จำไม่ได้มันหลายอย่าง เดี๋ยวผมจะไปเอาข้อมูลขึ้นเป็นภาษาอังกฤษให้ใต้ภาพแล้วกัน ก็จัดอยู่ในตระกูลอะโกนิมา นี่เลยครับตระกูลเดียวกันกับเจ้านี้เลยนะครับ อันนี้เสือพานนะครับเนี่ยฮะ อันนี้คือเสือพานเป็นเขียวหมื่นปีนะครับ แล้วแต่ใครจะเรียกบางคนก็เรียกเสือพานบางคนก็เรียกเขียวหมื่นปีบางคนก็เรียกเศรษฐีหมื่นปีนะครับพวกนี้ก็ เอาอย่าไปใส่ใจกับชื่อมันสักเท่าไหร่นะครับ เราปลูก แค่ปลูกมันก็ดีแล้วครับเพราะว่ามันเป็นพืชแล้วก็สามารถ กรองอากาศ ทำให้เกิดออกซิเจนในภายในบริเวณบ้านนะครับแล้วก็ดูดซับเอาพวกก๊าซคาร์บอนคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป เพื่อปรุงอาหารนะครับก็คือที่เขาเรียกว่า มันฟอกอากาศนั่นแหละครับแล้วมันก็จะคายอากาศออกมาเป็นอากาศดีออกซิเจนนะครับ มันเป็นพื้นฐานนะครับพวกนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาให้ดูตัวที่เราตัดนะครับ เอาไว้ไหนวะมันยังเห็นแวบๆเลยแป๊บนึงนะครับ แป๊บเดียว เห็นไหมอันนี้คือต้นที่ผม เพาะไว้นะครับคือด้วยด้วยวิธีการตัดลำต้นนะครับ ที่ผมถ่ายให้ดูตอนแรกๆนะครับมันสองสามต้นที่ผมตัดไปแต่ผมขายไปเกือบหมดแล้วนะครับ ก็ยังเหลือตัวนี้กระบะสุดท้ายนะครับ ผมเตรียมดินมันค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอย่างสังเกตดูดินมันจะแน่นไปนะครับตอนนั้นมันไม่ค่อยมีดินนะครับอะไรคว้าได้ก่อนผมก็คว้าไป ทำให้อัตราการงอกมันก็ น้อย ก็เช่นเคยนะครับ ผมทำงานนะครับ ผมไม่ได้ setting image หรือว่าวางแผนในการถ่ายทำนะครับ ก็คือทำงานไปด้วยนะครับ ก็ติดขัดประการใดก็ ต้องขออภัย โอ้โห เสียหาย หักเลย ต้องขออภัยนะครับ โดยเฉพาะ ภาพลักษณ์นะครับ เป็นคนสวนแบบ การทำงานในสวนแบบจ๋าๆเลยนะครับ ก็ตัดไว้หลายท่อนนะครับ เนี่ย มันยังไม่ตายนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับกำลังงอกขึ้นมาเนี่ยครับ มันไม่เน่าหรอกครับ แต่ว่า ดินมันแน่นนะครับ ดินอย่าให้แน่นมากนะครับ อันนี้เป็นดินที่ไม่ได้รับการผสมนะครับ แค่ เป็นมันเป็นดินก้นรองก้นกระถางนะครับ ผมใส่เข้าไป นี่ครับ นี่คือระยะช่วงที่ผมตัดนะครับ มันแตกออกมาเพราะว่ามันมีตาเดียวอย่างนี้ครับ อันนี้มันไอ้เจ้านี่มันจะไม่ค่อยแตกตาเยอะเหมือนกับอโกนิมาทั่วไปนะครับ ถ้าอโกนิมาทั่วไปมันอาจจะแตกสอง สามก็ได้ แต่เจ้าตัวนี้จะออกตามตานี้นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ตาที่ลำต้นของเขาเนี่ย ผมจะให้ดู นี่ครับ นี่นี่ตาของเขานะครับเนี่ย เออ my god นี่นี่นี่ครับ นี่คือตาของเขาเนี่ย นี่คือตาของเขา เขาจะออกแบบนี้นะครับ โทรศัพท์ก็ไม่ค่อยจะผสมประกอบเท่าไหร่นะครับ มันซื้อมานานแล้ว ผมถ่ายที่โทรศัพท์นะครับ เนี่ยครับ มันจะออกตามตาของมัน ท่อนละหนึ่งตา ก็ท่อนละหนึ่งต้นนะครับ นี่หนึ่งต้น นี่ครับ ถึงถึงแม้มันจะเป็นข้อสั้น แต่ว่าถ้าตัดข้อมตามันมันก็ขึ้นนะครับ แต่อย่าไปตัดผ่ากลางตามันนะครับ นี่ฮะถึงข้อมันจะยาวนะครับ นี่ตามันนะครับ นี่ชัดเจนเลยนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ นี่คือ เห็นไหมนี่คือตาตาตาของเขาเขากำลังจะงอกนะครับ นี่สีเขียวๆเนี่ย อันนี้ก็มีตาเขางอกขึ้นมาแล้ว ตัวนี้ท่อนนี้ตามันจะเยอะนะครับ ซึ่งมันอาจจะได้หนึ่งสองสามสี่หน่อก็ได้นะครับ แต่เราต้องเลี้ยงไปก่อนนะครับ ใจเสียงดังหน่อยนะครับ นั่งทับพุงตัวเองนะครับ อ้วน ช่วงนี้อ้วน ทำงานแทบตายแต่ก็ยังอ้วนนะครับ ทำเยอะกินเยอะ นี่ครับ ก็แยกปลูกธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมจะปลูกให้ดูนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็จะมาปลูกนะครับ ก็ดินก็เหมือนเดิมนะครับ ผมลองก้นกระถาง จริงๆแล้วควรใช้กระถางใหญ่กว่านี้สักหน่อย แต่ว่าปัญหาช่วงนี้คือ กระถางมันขาดตลาดนะครับ ผมก็ลองก้นด้วยเศษวัสดุ ที่ร่อนออกนะครับ ส่วนซากวัสดุกับซากมูลวัวที่มันไม่ละเอียดนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ มูลวัวเนี่ยมันไม่ละเอียด ก็ลอง ทับเข้าไปแล้วก็ปลูกทับเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวกระถางมาค่อยย้ายครับ ปลูกให้มัน แยกให้มันโตก่อนให้เป็นรูปทรงๆก่อน
เลือกตัวแทนของท่านเลือกสมาชิกสภาอบตโนนหอมตัวแทนพี่น้อง
ไม่ต้องกดนะครับ เพราะว่ามันดินมันจะแน่นนะครับ
อยากให้คนทำงานโปรดไว้วางใจและช่วยสนับสนุนเบอร์หนึ่งนายยงยุทธศรีนนเชื่อ
เราทบ ทับๆแล้วก็กระแทก <coughs> แล้วก็อยู่ได้แล้วครับ
หนึ่งเป็นตัวแทนของพี่น้องบ้านโนนหอมใหม่หมู่สิบ
อาจจะกดให้ตรงตรงตัวเขาให้มันตรงแค่นั้นเองครับ
นำพาความเจริญสู่ท้องถิ่น
เพราะเขาก็อยู่ได้แล้วนะครับ เนี่ย
เบอร์หนึ่งขอลืมพี่น้องเด้อเบอร์หนึ่ง
โอ้ยเบอร์หนึ่งแล้ว <coughs> เซ็งเหลือเกิน
เลือกเอาเด้อพี่น้องเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งยงยุทธสิงห์โนนเชื่อเบอร์หนึ่งพี่น้องชาวบ้านโนนหอมหมู่สิบเอ็ดของไทยเฮาลุงตาพาเข่าอีโกอีเบเอาอาอ้ายเอ้ยยาศิระยงยุทธเบอร์หนึ่งไว้การให้แก่หมู่กายาศิระยงยุทธเบอร์หนึ่งไว้การนาแก่หมู่กันให้เจ้าเอาเบอร์หนึ่ง
นะครับ เพราะว่ากระถางมันเล็กนะครับ ถ้ากระถางเล็กมันพวกพืชเนี่ยครับ พืชที่มีรากเยอะเราใส่กระถางเล็กอ่ะมันจะโตช้านะครับ เพราะมันไม่มีพื้นที่ในการเดินของราก แต่ก็ใส่ไว้ก่อนนะครับ ชั่วคราวนะครับ เวลากระถางใหญ่มาเดี๋ยวค่อยลงกระถางใหญ่นะครับ เป็นการจัดรากมันไปในตัวนะครับ เราใส่ไว้อย่างเงี้ยก็ ปลายรากที่เกิดใหม่ที่กำลังจะแทงน่ะมันก็จะมาจ่อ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 อยู่ตามขอบกระถางเนี่ยครับ พอเราเอากระถางใหญ่มาปุ๊บเราก็กระเทาะปุ๊บเราก็วางลงดินกลบมันก็กระจายกระจายไปนะครับรากของมัน ดูคลิปของผมดูให้จบนะครับ ผมจะพยายาม สอดแทรกเนื้อหาสาระเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เป็นนะครับ ยังไม่มีความเข้าใจในเรื่องนี้นะครับ ก็นี่คือการปลูกพื้นฐานนะครับ แล้วก็ตัวหน่อมันก็ปลูกเช่นเดียวกัน หน่อแบบนี้เวลาปลูกมันจะโตเร็วกว่าแบบนี้นะครับ แบบนี้จะโตช้า แต่แบบนี้จะโตเร็วนะครับ การที่เราจะตัดหน่อตัดตอนไหน อย่าเพิ่งตัดมันเล็ก อย่างเงี้ยเล็ก ปล่อยให้มันโตก่อน ถ้ามันโตนะครับเนี่ยฮะ โคนมันใหญ่ พอโคนมันใหญ่มันก็จะเริ่มแตกตานะครับเนี่ย แตกตา แตกรากแตกตาเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้คือตา ส่วนอันนี้คือ ตุ่มรากนะครับ ตุ่มราก ส่วนตัวนี้คือตาเห็นไหมครับ นี่คือตาของมัน ถ้าโคนมันสมบูรณ์มันจะเริ่มแตกตาแล้วก็จะงอกขึ้นมาอีก งอกขึ้นมาอีกนะครับ แล้วเราอาจจะได้ทรงพุ่มเร็วนะครับ แต่ ถ้าเลี้ยงไปสักพัก เราอยากได้ทรงพุ่มให้เราตัดตรงนี้นะครับ คือช่วงนี้มันแก่แล้ว เราก็ตัดตรงนี้ พอตัดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเกิด แงกงอกขึ้นมาตรงโคนมันตรงโคนมันรอบๆนี้นะครับ มันก็จะเป็นพุ่มมันก็จะสวย ต้นไม้พวกนี้พวกตระกูลอังโกนิมาต้องเป็นพุ่มถึงจะสวยนะครับ ถ้าต้นเดี่ยวมันก็แบบนี้ครับ มันจะไม่ค่อยสวย memory เต็มนะครับก็คงจบแค่นี้นะครับ ผมก็จะทำงานของผมไปตามปกตินะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยแบบไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือว่าจะเข้ามาชมเข้ามาคุยก็ได้นะครับ สวนเราอยู่ที่หน้าอบตบ้านโนนหอมนะครับ เป็นอบตหลังเก่านะครับ ใจกลางหมู่บ้าน ก็ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ วิถีผู้ไทยนะครับ อยู่บ้านโนนหอมจังหวัดสกลนครนะครับ เข้ามาดูได้นะครับ สวัสดีครับ